ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับโอ้โหเมื่อคืนนะครับอุตส่าห์ตื่นมาดูนะครับทุกคนครับอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยเตรียมที่จะลง โอ้โหไฟล์แม่งเสียนะครับทุกคนครับซึ่งทำให้การลงคลิปของผมในตอนเช้าหรือว่าเมื่อคืนเนี่ยคืนเช้าเนี่ยทำให้ลงไม่ได้นะครับทุกคนจำเป็นนะครับผมต้องตื่นมาอัดคลิปตอน9โมงอีกนะครับทุกคนครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับในเรื่องนี้ที่ลงคลิปช้านะครับก็อย่างน้อยก็ขอ1กำลังใจ1ไลค์หน่อยนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับทุกคนครับที่ลงคลิปช้านะครับโอ้โหไฟล์แม่งผิดพลาดจริงๆนะครับเครียดมากนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เชลซีวันนี้นะครับโอ้โหถามว่า ครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีไหม มันไม่ได้เล่นดีเว้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นหนึ่งเลยที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เล่นดีคืออะไรมันไม่เล่นดีเนี่ยเพราะว่า เชลซีนะครับครึ่งแรกเนี่ยผมมองว่าไอการเข้าทำเนี่ย มันยังขาดจังหวะสุดท้ายอยู่บ่อยครั้งอ่ะมันคือแบบไอการประสานงานหรือแม้แต่การทำชิ่ง 1-2 กับเพื่อนเนี่ยในตอนครึ่งแรกนะครับผมมองว่ามันยังขาดหายส่วนนี้ผมมองว่ามันคือจุดที่เล่นไม่ดีแต่ไอจุดที่เล่นดีก็มีไอจุดที่เล่นดีของเชลซีก็คือ ทางด้านของแบ็คขวาเนี่ยมาโลกุโต้นะครับโอ้โหครึ่งแรกถือว่าทำผลงานได้ดีได้แบบดีเยี่ยมจริงๆนะสลับครึ่งแรกนะครับแต่มันก็ยังมีข้อสงสัยนะครับด้วยการที่มาโลกุโต้นั้นปีกขวานั้นเป็นมานูเอเก้ซึ่งได้เล่นคู่กันเนี่ยผมมองว่าทั้งสองคนเนี้ย ยังไม่ได้เข้าขากันสักเท่าไหร่แล้วมาดูเอเก้นะครับโอเครู้แหละว่านัดที่แล้วแม่งเล่นดีเว้ยแต่พอมานัดเนี้ยถามว่าเล่นแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ มานัดนี้จริงๆเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่ามาดูเอเก้นั้นครองบอลกับตัวไว้นานไปหน่อยแล้วก็เวลาการจะจ่ายบอลกับเพื่อนหรือเล่นกับเพื่อนเนี่ยหลายๆครั้งหลายๆจังหวะเนี่ยทำช้าไปนิดนึงชอบเก็บบอลกับตัวไว้นานซึ่งพอเก็บบอลกับตัวไม่นานเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามแม่งมาถึงเว้ยมาถึงตัวมาดูเอเก้ซึ่งพอมาถึงปุ๊บทำให้มาโลกุโต้ที่ขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถได้บอลอยู่บ่อยครั้งแล้วสุดท้ายก็คือมาดูเอเก้ต้องคืนหลังซึ่งมันทำให้เกมรุกทางฝั่งขวาหรือเกมรุกที่มันจะต้องไปต่อให้ได้เนี่ย ของเชลซีนะมันก็กลายเป็นว่าทำไม่ได้สลับจุดนี้ผมมองว่านี่แหละคือข้อเสียแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือกองกลางนะครับอย่างมอยเซส เกเซโดโอเครู้แล้วว่าเกมนี้การตัดเกมหรือ การเล่นเกมรับเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็การบิวอัพเกมเนี่ยผมมองว่า ก็ ดูว่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันการบิวอัพเกมของไกเซโดเนี่ยวันนี้นะ พอได้บอลเนี่ยโอ้โหครึ่งแรกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า จ่ายบอลพลาดอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันจ่ายบอลติดจ่ายบอลเสียแล้วพอ ไกเซโดเนี่ยจ่ายบอลเสียแต่ละทีนะครับทุกคนครับ ทำให้ฝ่ายของคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลอมาไม่ว่าจะเป็นอายิวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาเตต้า ทำให้ได้สวนอยู่บ่อยครั้งเนี่ยพอเวลา ไกเซโดจ่ายบอลเสียสมมตินะบิวอัพขึ้นไปเลย ครึ่งสนามแล้วเนี่ยอยู่ทางเกือบถึงกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพอได้บอลแต่ทีแล้วไกเซโดแม่งจ่ายบอลพลาดเนี่ยหลายๆครั้งหลายจังหวะจะโดนนักเตะของคริสตัลพาเลซนั้นสวนอยู่บ่อยครั้งแล้วโอ้โห ครึ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องชมว่าเตียโกซิวานั้นโอ้โหถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นได้โคตรดีจริงๆเพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยได้ตัดบอลมาแต่ละทีได้สวนมาแต่ละทีได้มีโอกาสยิงเนี่ยเตโกซิวาจะเป็นคนที่คอยบล็อกคอยสกัดทำให้ลูกนั้นไม่ได้ไป ดวล1ต่อ1กับทางด้านของ เปโตรวิชอยู่บ่อยเพราะว่าติดเตียโกซิวาก่อนซึ่งจุดนี้เราก็ต้องชมเหมือนกันว่าพี่ใหญ่นั้นโอ้โหช่วยทีมได้เยอะอยู่เหมือนกันสำหรับครึ่งแรกนะครับแต่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุด เชลซีนั้นบุกแบบบุกมากกว่าคริสตัลพาเลซแบบอย่างเห็นได้ชัดอะไม่ว่าจะเป็นการครองบอลเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลมันก็มากกว่าอยู่บ่อยครั้งมากกว่าอยู่แล้วอะแล้วก็การบุกการเขาทำอะไรทุกๆอย่างเชลซีก็ทำได้ดีกว่าแต่อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันขาดจังหวะสุดท้ายขาดจังหวะที่แบบต่อเนื่องกันที่จะไปทำยิงประตูอ่ะนี่คือจังหวะที่เชลซีนั้นขาด แล้วสุดท้ายครับพอเชลซีบุกไปบุกมาคริสตัลพาเลซก็มีโอกาสได้สวนนิดนึงนิดนึงแต่สุดท้ายนะครับโอ้โหเชลซีก็มาโดนจนได้ เป็นจังหวะที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นทางด้านของมาเตต้ามั้งได้บอลทางกาบซ้ายเนี่ยก็คือเอาง่ายๆฉีกไปรับบอลทางฝั่งซ้ายแล้วมาเตต้าเนี่ยได้มีโอกาสดวลกับอักเซลเดียซี่โอ้โหลูกนี้ถือว่าเป็นลูกที่ อักเซลเดียซี่นั้น โอ้โหเสียเหลี่ยมอย่างเห็นได้ชัดโดนอาเตต้านะครับมาเตต้านะโดนหลอกสับขาหลอกอ่ะสับขาหลอกแล้วโยกเข้าซ้ายทำให้เดียซี่นั้นหลังหักนะลูกนี้มาเตต้าได้หลุดไปโอ้โห แล้วพอได้หลุดไปเนี่ยได้เปิดปุ๊บอีกหนึ่งครั้งเตโกซิวาเหมือนจะโหม่งสกัดมาได้แล้วเป็นทางด้านของเลอมามั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่เลอมาดิ เวอร์ตันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดได้มีโอกาสยิงเว้ยแต่ลูกนี้เป็นการยิงที่วืดแล้วบอลแม่งก็กระดอนไปกระดอนมาสุดท้ายไปกระดอน อยู่ที่ทางฝั่งหน้ากรอบปากประตูของเชลซีฝั่งขวาแล้วก็ ไกเซโดนั้นได้บอล อ่ะมาดูเก้ได้บอลก่อนไม่ใช่ไกเซโดมาดูเก้ปุ๊บได้บอลใช่ปะจังหวะนี้ผมก็คิดในใจแล้วว่าเอ้ย น่าจะเคลียร์ได้น่าจะแบบไม่ได้มีจังหวะที่ดูเหมือนว่าเชลซีจะผิดพลาดเพราะว่านักเตะเชลซีนั้นก็ได้ของบอลแล้ว สุดท้ายครับมาดูเก้นั้นลูกนี้โหเป็นจังหวะที่ ต้องด่าอยู่เหมือนกันต้องบ่นอยู่กันเพราะว่าครองบอลกับตัวไม่นานเก็บบอลกับตัวไม่นานซึ่งจังหวะนี้ กว่าจะจ่ายให้มอยเซสไกเซโดครับทุกคนครับ ไปติดก่อนไปติดนักเตะทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก่อนก็คือติดเลอมาพอเลอมาได้บอลปุ๊บบอลกระดอนเข้ามาหาปุ๊บจังหวะนี้ไกเซโดแม่งไม่ได้บอลอ่ะคือแบบจ่ายบอลติดจ่ายบอลช้ามาดุเก้อ่ะแล้วเลอมาแม่งได้บอลโอ้โหพอเลอมาได้บอลครับได้มีโอกาสส่องไกลนะครับทุกคนครับ นอกกรอบเขตโทษประมาณ30หลาครับโอ้โหจังหวะนี้ได้มองนะแล้วก็ยิงไป โอ้โหเปโตรวิชลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟนะครับหนึ่งเลย เราจะโทษเปโตรวิชไม่ได้เพราะว่าลูกนี้มันเป็นลูกที่แบบโอ้โหเซฟยากจริงๆยิงไปมุมเขาเรียกว่ามุมเสาสองอะมุมข้างบนอะคือเลอมาลูกนี้แล้วก็ต้องชมเจ้าตัวอยู่เหมือนกันการส่องไกลเนี่ยโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้เลยแล้ว เป็นจังหวะที่เชลซีนั้นโดนออกนำ1-0นะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ควรที่จะโดนอะไอ้ลูกแบบเนี้ยส่วนตัวนะผมมองว่า พอมันอุยเก้พอมึงได้บอลเลยปะมึงควรจะรีบจ่ายไม่ใช่มึงเก็บบอลแล้วกว่ามึงจะจ่ายบอลกว่ามึงจะคิดได้เนี่ยคือช้าจริงๆช้าจริงๆเราก็ต้องบ่นอยู่เหมือนกันสำหรับลูกนี้ที่โดนนะครับเนี่ยคือมันเป็นลูกที่แบบโอ้โหเปโตวิชนั้นเราจะบ่นเขาก็ไม่ได้เลยนะลูกนี้นั่นแหละคือมันหมดสิทธิ์เซฟจริงๆพอ จบครึ่งแรกไปถามว่าเชลซี มีการแก้เกมไหมมีการแก้เกมนะครับก็ผ่านมาครึ่งแรกนะครับก็มีการเปลี่ยนเอาทางด้านของมาดุยเก้ที่ผมบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่ดีเก็บบอลกับตัวไม่นานแล้วก็ ชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบไม่จ่ายบอลจังหวะแรกให้เพื่อนอ่ะทำชิ่ง 1-2 เนี่ยคือช้ามากๆซึ่งพอตน่าจะเห็นเหมือนที่ผมเห็น พอตก็มีการแก้เกมครับเอาทางด้านของมาดูเอเก้ออกแล้วเอาทางด้านของเอ็นคูเนี่ยเข้ามาเล่นเป็น กองหน้าตัวเป้าแล้วเอาทางด้านของโคพาเมอร์เนี่ยเล่นเป็นปีกขวาแทนมาดูเอเก้ซึ่งโอ้โหหลังจากที่โคพาเมอร์นั้น ได้เล่นทางฝั่งขวาแทนมาดูเอเก้ก็คือปีกขวานั่นแหละโอ้โหโอกาสในการสร้างสรรค์ประตูถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ที่เห็นได้ชัดนะอันนี้คือส่วนตัวผมที่ผมเห็นได้ชัดหลังจากที่โคพาเมอร์นั้นได้เปลี่ยนแทนมาดูเอเก้ไปเล่นฝั่งขวาแทนมาดูเอเก้เนี่ย ที่เห็นได้ชัดหลักๆก็คือการทำชิ่ง 1-2 กับมาโลกุโซ่ไว้ทุกคนครับทุกคนจะสังเกตนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแทงทะลุช่องหรือแม้แต่พอทางด้านของโคพาเมอร์เนี่ยได้เก็บบอลอยู่กับตัวไปแล้วเนี่ย โคพาเมอร์แม่งจะจ่ายให้ กุสโต้แบบทันทีทันใดแล้วก็ทำชิ่งกันเหมือนแบบเข้าขากันน่ะแต่พอสมมตินะ โคพาเมอร์นั้นไม่ได้บอลโคพาเมอร์ก็จะจ่ายซ้ายจ่ายขวาจ่ายตรงกลางซึ่งมันทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นมันไม่ต้องแบบ รอให้ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนั้น ได้มาบีบตัวได้เร็วอะคือแบบเอาง่ายๆได้บอลปุ๊บคิดเร็วทำเร็วนี่คือสิ่งที่ผมเห็นจากการเปลี่ยนเอาโคพาเมอร์มาแทนมาดูเอเก้นะครับซึ่งมันดีมากๆสำหรับทางฝั่งขวานะครับซึ่ง สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเชลซีก็มาได้ลูกประตูออกนำนะครับโอ้โหเป็นจังหวะที่โคพาเมอร์นะครับตรงนี้ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะเพราะว่า รูปของผมเนี่ยมันบังเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับนี่ ไม่ใช่โคพาเมอร์เป็นไกเซโดพูดผิดขออภัยนี่ไง เห็นแล้วยังทุกคนเป็นไกเซโดนะครับจังหวะนี้ก็ ไกเซโดแทงให้ทางด้านของมาโลกุสโตซึ่งมาโลกุสโตนั้นโอ้โหบอลแบบนี้ หนึ่งเลยเราต้องชมไกเซโดเพราะว่าตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ไกเซโดนั้นจ่ายบอลสวยซึ่งเกมนี้เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่าการแทงบอลการจ่ายบอล killer pass เนี่ยของไกเซโดโอ้โหดูดีเลยทีเดียวและลูกนี้มันก็แสดงเห็นได้ชัดว่า เจ้าตัวนั้นไม่ได้มีหน้าที่แค่ตัดบอลโอเครู้แหละว่าครึ่งแรกเราอาจจะบ่นว่า ไอ้เหี้ยแม่งชอบครองบอลกับตัวไม่นานจ่ายบอลกับตัวไม่นานซึ่งหลายๆครั้งจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลติดทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นได้สวนอยู่บ่อยครั้งแต่พอมาลูกเนี้ย นักเตะดีเราก็ต้องชมว่ะไกเซโดวันนี้ทำได้อย่างดีเยี่ยม จ่ายบอลไปมาโลกุโต้นั้นได้หลุดไปสุดเส้นนะครับเปิดตบเข้ามากาลาเกอร์ครับโอ้โหเข้าฮอตอย่างสวยซึ่งโหนี่มันคือตำแหน่ง CM ที่เราต้องการที่เราอยากเห็นมานานแล้วเพราะว่า1เลยตำแหน่งกลางรุกก็คือ CM เนี่ยมันต้องเข้าฮอตดี2เลยต้องยิงได้ซึ่งโอ้โหจังหวะนี้ กาลาเกอร์นะครับยิงอย่างสวยนะครับโอ้โหตรงกลางหน้าปากประตูหน้าหัวกะโหลกยิงได้แบบโอ้โหจ่อๆนะครับทำให้ทางด้านของเฮนันเดสเนี่ย ประตูของคริสตัลพาเลซนะครับหมดสิทธิ์เซฟเลยทันทีทันใดทำให้เชลซีนั้น ออกตีเสมอ1-1นะครับโอ้โหในใจผมคิดว่านี่แหละคือเชลซีแม่งเพิ่งนาทีที่46แม่งยิงได้แล้ว 1-1 คือมันเป็นอะไรที่แบบใจฟูอยู่เหมือนกันและทำให้ผมนั้นไม่ง่วงนอน หลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยบุกไปก็ไม่ได้ จังหวะสุดท้ายก็ชอบเสียการจ่ายบอลก็ชอบติดมันทำให้ผมง่วงมากๆซึ่งพอเปิดมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยการที่ผม จะง่วงเนี่ยซึ่งมันไม่มีแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแล้วทำให้ผมแบบ มีกระจิตกระใจที่จะลุ้นต่อไปสำหรับเชลซีนะครับซึ่ง หลังจากนั้นถามว่าเชลซีนั้นเล่นดีไหมก็เล่นดีกว่าครึ่งแรกนะครับเพราะว่าการเข้าทำการทำชิ่ง 1-2 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าฝั่งขวาเนี่ยครึ่ง2เนี่ย เหมือนเชลซีจะเน้นกว่าฝั่งซ้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาโลกุโซนั้น ทำเกมลุกขึ้นไปอย่างโดดเด่นมากๆนะครับต่างจากเบนชิเวลนะเพราะว่าเบนชิเวลเนี่ย เหมือนพอสจะ fix มั้งอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคนะส่วนตัวผมอาจจะคิดว่า พอสเนี่ยไม่ได้ให้เบนชิเวลเติมขึ้นสูงมากนักเพราะว่าอะไร หนึ่งเลยกลัวหลุดมาทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยพอได้สวนกลับมากองหลังแม่งจะน้อยส่วนตัวผมมองว่าพอสก็อาจจะระแวงเรื่องนี้นะ สำหรับที่ นักเตะดันสูงเกินไปซึ่งพอสก็เลยให้มาลูโกโซนั้นดันสูงมากกว่าชีเวลแล้วก็ทำเกมลุกฝั่งขวาเน้นฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้าย ซึ่งพอได้เน้นไปเน้นมานะครับมาลูโกโซก็จ่ายบอลให้โคพาเมอร์โคพาเมอร์ก็จ่ายบอลตรงกลาง เล่นกันไปเล่นกันมา มันก็ มีการ ได้ยิงได้ส่องอยู่บ่อยครั้งเนี่ยเห็นไหมพอโคบาเมอร์ได้อยู่ฝั่งขวาเนี่ยมีโอกาสได้ล็อกฝั่งซ้าย ได้ล็อกขึ้นไปยิงแต่มันก็ติดแจ็คสันบ้างติดอะไรบ้าง คือมันก็ ทำเกมลุกอยู่บ่อยครั้งแต่พอมานาทีที่59ครับทุกคนครับ เป็นทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยได้บุกขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นมาเตต้าหรือทางด้านของอายิวนะอันนี้ผมไม่แน่ใจซึ่ง ก่อนที่เตโกซิวานั้นจะเจ็บเนี่ยคือเตโกซิวานั้นได้มีโอกาสดวลกับทางฝั่งแนวรุกของคริสตัลพาเลซซึ่งลูกนี้เป็นจังหวะที่ นักเตะคริสตัลพาเลซนั้นเลี้ยงไม่ผ่านเตโกซิวาแต่เตโกซิวานะครับโดนนักเตะของคริสตัลพาเลซเตะอัดไข่นะครับทุกคนครับขออภัยนะที่ผมพูดแบบนี้แต่มันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเตโกซิวานั้นเจ็บตรง ไอ้จะพูดว่าไงอ่ะให้มันแบบ soft ที่สุดอ่ะเจ็บตรงไข่แล้วกันอ่ะตรงๆเลยทุกคนขออภัยด้วยกันที่พูดหยาบคายนะก็ โดนไปตรงนี้ซึ่งทำให้ติโก้ซิวานั้นโอ้โหบาดเจ็บนะครับเจ็บเลยนะจังหวะนี้จุกเลยนะครับซึ่งพอเห็นว่าเตโกซิวานั้นจุกเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนตัวเลยทันทีทันใดนะครับเป็นทางด้านของรีไวโควิลนะซึ่ง เกมนี้มีชื่อเป็นสำรองนะได้เปลี่ยนทางด้านของเตโกซิวาหรือพี่ใหญ่เนี่ยได้ออกไป หนึ่งเลยมันอาจจะเป็นปัญหาการบาดเจ็บที่เตโกซิวานั้นโดนไปแต่2เลยเนี่ยผมมองว่าพอสก็ คงคิดแล้วแหละว่า speed ของเตียโกซิลวาเนี่ยครึ่งหลังแม่งดู drop จริงๆแล้วก็ตามนักเตะของแนวรุกของคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่ทันจริงๆซึ่งอาจจะเป็นที่เทคนิคด้วยนะที่พอสก็เปลี่ยนเอาตัวสด ตัวเด็กตัวที่แบบมีความเร็วมากกว่าเตียโกซิลวาลงมาแทนนะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบดูดีนะผมส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ได้แย่สำหรับเรื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเชลซีเล่นไปก็มีการบุกเรื่อยๆบุกเรื่อยๆแต่มันก็ไม่เป็นผลสักทีติดทั้งท่านของ นักเตะคริสตัลพาเลซบ้างอยู่บ่อยครั้งเนี่ยติดทั้งด้านของริชาร์ดแมทชิวเนี่ยเอนเดอร์เซนเนี่ยติดอยู่บ่อยครั้งล็อกหลบมีการเปิดมุมก็ไม่ได้เป็นผลสักเท่าไหร่แล้วนาทีที่78เนี่ยเชลซีก็มีการเปลี่ยนตัวอีกก็เปลี่ยนเอาทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันออกเอาลาฮีมสเตอร์ลิงเข้าแล้วลาฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยเล่นเป็นปีกซ้าย แทนแจ็กสันเลยนะครับก็ถามว่าสเตอร์ลิงนั้นเปลี่ยนเอาแจ็กสันลงมา มีผลบทบาทต่อเกมไหมส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นหนึ่งเลยก็คือมันมีโอกาสเล่นน้อยอ่ะแต่สองเลยก็คือ มันก็มีจังหวะดีอยู่เหมือนกันนะสเตอร์ลิงเนี่ยมีจังหวะที่เปิดบ้างแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดครับสเตอร์ลิงก็โอ้โหมี play หนึ่งนะที่เชลซีนั้น ได้ ขึ้นนำอ่ะแต่ผมขอบอกก่อนเนี่ยเห็นไหมจะมีจังหวะที่สเตอร์ลิงนั้นมีโอกาสได้ยิงแต่มันก็ไม่ได้เป็นผลขนาดนั้นซึ่ง ก็ครึ่งหลังก็มีการเปลี่ยนเอา อิลฟิตแทนมาลูกุโซเพราะว่ามาลูกุโซนั้นน่าจะหมดนะบุกมาทั้งเกมสุดท้ายนะครับท้ายที่สุดลูก 2-1 เนี่ยเห็นไหมพอเปลี่ยนเอาสเตอร์ลิงมา ก็มีจังหวะ play ที่น่าชมอยู่เหมือนกันสำหรับพอที่เหมือนจะแก้เกมได้ถูกจุด เป็นจังหวะที่เชลซีนั้นได้โต้กลับนะครับเป็นจังหวะครึ่งสนามที่สเตอร์ลิงนั้นได้บอลและสเตอร์ลิงเนี่ยเห็นโคพาเมอร์ทางฝั่งขวาเนี่ยโอ้โห หลุดมาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่ง ทางฝั่งกองหลังของ คริสตัลพาเลซเนี่ยแมทชิวเนี่ยตามไม่ทันแล้วเห็นไหมแมทชิวเนี่ยวิ่งตามไม่ทันแล้วโหพอสเตอร์ลิงเห็นแบบนั้นช่องมีแบบเหลือๆแบบนั้นนะครับทำให้จ่ายเลยทันทีทันใดนะครับซึ่งพอจ่ายเลยปุ๊บ โคพาเมอร์นั้นได้หลุดมาสุดเส้นแต่อาจจะยังไม่ได้สุดเส้นมาก โคพาเมอร์เหลือบเห็นนะครับเหลือบเห็นนะเหลือบเห็นทางด้านของ กาลาเกอร์เห็นไหมกาลาเกอร์ตามจริงอยู่หน้าปากประตูหน้าหัวกะโหลกนะแต่กาลาเกอร์นั้นพอเห็นโคพาเมอร์นั้นได้หลุดสุดเส้นไปแบบนี้เติมเกมรุกเลยทันทีทันใดซึ่งพอได้เติมเกมรุกปุ๊บ โคพาเมอร์เห็นปุ๊บโอ้โหจ่ายบอลเลยทันทีแม่งทำให้จังหวะประจวบเหมาะ กาลาเกอร์ได้ยิงครับลูกนี้ กาลาเกอร์ได้ยิงครับทุกคนครับ เป็นลูกที่2ของเจ้าตัวนะครับโอ้โหลูกนี้ถือว่าเป็นลูกที่สวยมากๆคือแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมนะสำหรับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกที่แบบสุดยอด ไม่รู้จะสุดยอดยังไง ยิงขึ้นนำคริสตัลพาเลซในนาทีที่90บวกๆนะครับทุกคนครับโอ้โหเป็นจังหวะที่แบบท้ายเกมจริงๆคือแบบ โอเครู้แหละว่าครึ่งหลังเราแม่งเล่นดีเว้ยเราแม่งออกนำตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแต่พอหลังจากนั้นน่ะเกมมันก็ไม่ได้น่าเบื่อแต่มันก็เจาะไม่เข้าอ่ะทุกคนเข้าใจปะคือแบบมันเป็น feel ที่แบบเล่นดีนะแต่ว่าเจาะไม่เข้าจบสกอร์กันไม่ได้ เตะมุมก็โดนทางฝั่งของกองหลังคริสตัลพาเลซเคลียร์บ้างอยู่บ่อยครั้งและพอมานาทีที่90พอเราออกนำแบบเนี้ย โอ้โหผมแบบดีใจแบบโอ้โหตอนนั้นน่าจะ 4:30มั้งเกือบจะ 5:00แล้วมั้ง ดีใจแบบโอ้โหดังมากๆอ่ะคือแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาดีใจนะครับซึ่งโอ้โหกาลาเกอร์ลูกนี้มันก็ทำให้ผมคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดได้เหมือนกันนะ ซึ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เวอร์มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบต่างชั้นกันมากแต่ด้วยสภาพนักเตะที่อายุแค่นี้ แล้วนักเตะไม่เจ็บแล้วนักเตะแม่งดูเหมือนว่า ฤดูกาลนี้จะมีการพัฒนาเรื่องการยิงประตูมามากขึ้นหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกาลาเกอร์เนี่ยแม่งมีแต่ความขยันแล้วซึ่ง ความขยันของกาลาเกอร์เนี่ยมันก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้เจ้าตัวนั้นได้เป็นตัวจริง ในฤดูกาลนี้ซึ่งพอชก็น่าจะชอบนะครับหนึ่งเลยความขยันตัดเกมได้ดีเล่นเกมรุกได้เติมเกมได้ลิงก์กับเพื่อนได้นี่คือความขยันของกาลาเกอร์แต่พอมา กลางฤดูกาลหรือหลังฤดูกาลเกือบหลังฤดูกาลหรือกลางฤดูกาลเนี่ยอะพูดง่ายๆ กาลาเกอร์ดูเหมือนว่าจะมีการพัฒนาในการยิงมากขึ้นครับอันนี้คือผมไม่ได้พูดแค่นัดนี้ที่กาลาเกอร์ยิง2นัดนะ แต่2ลูกอ่ะคือนัดที่แล้วนัดหลายๆนัดที่ผ่านมากาลาเกอร์ก็ ดูเหมือนว่าจะทำได้ดีนะส่วนตัวนะผมมองว่ากาลาเกอร์เนี่ยถือว่าพัฒนาอยู่เหมือนกันสำหรับลูกยิงแล้วฤดูกาลนี้โอเครู้แหละว่าเพิ่งมายิงเว้ย เพิ่งมายิงแต่แนวโน้มในการที่จะเป็นสุดยอดกองกลางถ้ามึงยังยิงได้แบบนี้นะ อาจจะมีแนวโน้มเหมือนแฟรงค์เลมพาร์ดอยู่เหมือนกันอันนี้อาจจะพูดเวอร์ไปแต่ก็รอดูกันแล้วกันว่านักเตะอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ลูกนี้เราก็ต้องชมเจ้าตัวนั้น1เลยชมคนจ่าย2เลยชมคนยิงนะครับที่เข้าฮอตได้ดีแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างอยู่หมัดเฉียบขาดนะครับซึ่งโอ้โหเป็นแอสซิสต์ของโคพาเมอร์แล้วนะครับก็ ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมนะครับแต่พอมาลูก3-1ครับหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับทุกคนครับอุตส่าห์แบบคิดว่า หลังจากยิงนำ 1-2 เนี่ยจะมีโอกาสการปิดเกมแล้วแหละน่าจะยิงได้แค่นี้ ไม่ครับสุดท้ายก็เป็นจังหวะที่สวนกลับอีกแล้วนะ เป็นจังหวะที่ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยบุกมาแบบโอ้โหกองหลังดันสูงนะครับซึ่งเชลซีนั้น ได้ตัดบอลและสวนได้ก็เป็นจังหวะที่โคพาเมอร์นั้นได้หลุดไปอีกแล้ว บอลไปเข้าทางโคพาเมอร์นะครับแล้วก็โคพาเมอร์นั้น รอจังหวะเพื่อนเติมมาตามจริงเนี่ยมีแค่เอ็นคูนะครับทุกคนเห็นปะมีแค่เอ็นคูที่หลุดไปเป็น2-2 ที่ได้ดวลกับนักเตะของคริสตัลพาเลซแต่โคพาเมอร์นั้น ไม่ได้รีบร้อนที่จะจ่ายให้เอ็นคูครับโคพาเมอร์รอตัวเติมมาซึ่งไอตัวเติมนั้นเป็นทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ได้เติมมา รอลุ้นยิงประตูซึ่งพอโคพาเมอร์เห็นแบบนั้นนะครับ เอ็นคูนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าไปปุ๊บแต่ เอนโซแม่งเพิ่งเติมโอ้โหซึ่งจังหวะนี้โคพาเมอร์เห็นว่าเอนโซนั้นเพิ่งเติมและไม่ล้ำหน้าเหมือนกับเอ็นคู จ่ายให้ทันทีทันใดเพราะว่าช่องก็ยังมีอยู่ มีแบบโอ้โหมหาศาลเลยซึ่งจังหวะนี้พอ เอนโซนั้นได้บอลปุ๊บหักเข้าขวานิดนึงได้ลุ้นยิงประตู ยิงไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นการออกนำ3-1ท้ายเกมแบบไม่กี่นาทีนะครับแบบติดต่อกันนะทุกคนครับซึ่งพอ 3-1 ปุ๊บโอ้โหในใจผมนี่แบบโล่งมากๆนะครับคิดว่ายังไงเชลซีก็ได้3แต้มชัวร์ๆแล้ว 100% นะครับซึ่งสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับก็ จบเกมไปเชลซีก็ชนะคริสตัลพาเลซไป3-1นะครับก็ โอ้โหซึ่งทำให้นัดนี้นะครับพาเมอร์นะครับโอ้โหตั้งแต่ เล่นในเกมนี้มาตั้งแต่ครึ่งแรกจนถึงจบเกมเนี่ยโคพาเมอร์ทำไปแล้ว2แอสซิสต์อีกแล้วนะแล้วก็เป็นกาลาเกอร์2ประตูเอนโซ1ประตูนะครับโอ้โหตอนนี้ หลังจากที่เชลซีเนี่ยชนะคริสตัลพาเลซมาได้นะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับของเชลซีนะขยับมาอยู่ที่อันดับ10แล้วนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับแค่11อยู่เลยนะครับตอนนี้ก็นำวูฟแฮมตันแล้วนะครับหลังจากที่เตะ เท่ากันนะครับ24นัดนะครับก็ทำให้เชลซีอยู่อันดับ10แล้วนะครับทุกคนครับก็ตามหลังไบรตันอยู่1แต้มนะครับก็จะขึ้นอันดับ9เป็นเลขตัวเดียวสักทีนะครับก็นี่แหละคือเชลซีที่ชนะวันนี้โอ้โหถ้าถามถึงนักเตะที่เล่นดีเนี่ยหลักๆเลยก็คือกาลาเกอร์กับโคพาเมอร์แหละวันนี้แล้ว คนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้มีการยิงประตูไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรบทบาทที่เราจะเห็นว่าเกมรุกนั้นดีขนาดไหนแต่อีกคนนึงอ่ะที่เราจะต้องชมก็คือมาโลกุโซ่เว้ย คือแบบ ลูกแต่ละลูกเนี่ยเวลาเติมเกมแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมันทำให้เห็น เอาง่ายมันทำให้ผมแบบไม่ได้คิดถึงลีเจมมากนักอะถึงแม้ว่าลีเจมนั้นถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆอ่ะคลาสของลีเจมนั้นดีกว่ากุโซ่อยู่แล้วแต่ถ้าถามถึงตอนนี้ไอ้ตัวแทนที่มันก็ยังแทนได้อ่ะสำหรับลีเจมอ่ะผมก็ยังมองไปที่กุโต้อ่ะ ที่แบบคือมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นน่ะมันทำให้ผมไม่ได้คิดถึงเกมรุกฝั่งขวาของเชลซีมากขนาดนั้นหลังจากที่ มีมาโลกุโต้มานะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆนะครับส่วนกองหลังเนี่ยเราก็ต้องชมเหมือนกันนะเตโกซิวาดีซาซี่โควิลก็ทำได้ดีเกมรับมันก็ไม่ได้แย่ส่วนตัวก็นี่แหละคือทั้งหมดทั้งมวลของเกมวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดหลังเกมอีกทีนะอีกคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับขออภัยนะที่ลงคลิปช้าเพราะว่า ไฟล์ที่ผมอัดไปแล้วเนี่ยแม่งมีปัญหาจริงๆนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับเพื่อนเจอกันเจอกันเพื่อนเจอกัน